ยามสวยตอนเวลาจักโมง เบิ่งโมงก่อนพี่น้อง ตอนเวลาสิบเอ็ดโมงสามสิบนาที อันนี้แม่นอยู่ดอนลีผีเนาะอยู่ดอนคอนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ลีผีก้นหางลีผี ชมวิวทิวทัศน์งามหลาย เป็นวิวที่งามงามที่สุดในประเทศลาว
ลงมาลงมาปั๊บเลยปั๊บเลย ปั๊บเลย ปั๊บไม่ เดี๋ยว
เป็นวิวที่งามที่สุดในประเทศลาว
ป้าหน้ามันป้า ค่อยค่อยลง ค่อยลงมาแต่เด้อจะค่อยตาม
วิววิวนี่มันสิงามกว่าอยู่ละครพระเพ็งเด้อพี่น้องเด้อ
มามามาลง บอกเลยนะ
เออใส่เสียงดังแน่เพราะว่าน้ำมันแห้งกว่าเสียงเจ้าของ มุมนี้งามหลาย ลีผีลีผีอยู่ดอนคอน
ตอนนี้ลงลงกระชักไว้นะ ไม่ ไม่นะ
งามเด้องามเด้อ
พอนั่นบอกเจ๊
เอา <laughs>
ตั้งลงน้ำไปเลย